เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Samsung Galaxy A02s เรียกว่าเป็นมือถือราคาประหยัดราคาสุดคุ้มรุ่นพี่ A02 เดี๋ยวว่าทดสอบให้ดูว่าปี 64 นะครับหรือปี 2021 นะครับ Snapdragon 450 ยังพอเล่นเกม ROV หรือเกมยอดนิยมได้หรือเปล่า ตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ 84% นะครับเชื่อมต่อเน็ต 10 เมก เดือนละ 200 บาทนะครับเป็นเน็ตที่ติดมากับซิมปลายปี 62 เลย ก็มีคนถามมาครับสเปคคร่าวๆเนี่ยจะเป็นหน้าจอ 6.52 นิ้วนะครับหน้าจอ HD Plus ให้แรมมาถึงแรม 4 ROM 64 กิกนะครับความจุก็เพียงพอแน่นอนนะครับ64 กิกสำหรับคนที่ไม่โหลดคลิปโหลดอะไรเยอะนะครับผม CPU นะครับ Snap 450 แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับอยู่ได้ทั้งวันหรือว่าใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนนะครับชาร์จไวด้วย 15 วัตต์นะครับผมเป็น USB Type C ราคาเปิดตัวนี่จะอยู่ที่ราคา 3,999 บาทนะครับแต่ราคาที่ผมซื้อมาจะเป็นราคา 3,750 บาท มือหนึ่งเลยไม่ใช่เครื่องติดโปรติดล็อกซิมอะไรนะครับผม ก็ที่ผมได้ไปลอง test มาก่อนนะครับพวกเกม Free Fire อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเกม Free Fire เนาะ คือตัวนี้มันจะเหมาะพวกเกม ROV กับเกมพวก Identity V ไม่ต้องใช้การกดมุมมองเยอะนะครับ ส่วนการตั้งค่าจะเปิดเค้าโครง แล้วก็เปิด frame rate สูงไม่ได้นะครับเปิดภาพ HD ได้ถึงขั้นสูงมาก การแสดงผลได้ถึงขั้นสูงนะครับไม่ได้ขั้นสูงมาก Particle ได้ถึงขั้นสูงประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีเงาเมฆให้เปิดนะครับผม ก็ปรับสุดของรุ่นนี้นะครับหรือว่า Snapdragon 450 ปรับสุดได้ประมาณนี้เลย การโหลด patch ข้อมูลผมโหลดเกือบหมดนะครับเหลือแค่พวก patch ตัวละครเท่านั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันไหวหรือเปล่านะครับ เกม Free Fire เล่นได้ปรับสุดเล่นได้นะครับส่วน RoV ปรับสุดเล่นได้แน่นอนนะครับแต่ก็เดี๋ยวเอามาลอง test ให้ดูกันก่อนเลย เพื่อนๆน้องๆอยากจะให้ผม test เกมไหนก็คอมเมนต์แนะนำมาบอกผมได้นะครับผม ส่วนมากก็จะ test เกมยอดนิยมมากกว่านะครับ RoV Free Fire ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน PUBG ผมไม่ค่อยได้ test นะครับก็ไม่ค่อยมีคนขอมาให้ผม test อ่ะผมก็เลยไม่ค่อยได้ test นะครับ ฮีโร่จะเอาเป็นตัวนี้ละกันนะครับผมเป็น mage นะครับ ไม่เคยเล่นสักทีเลยนะครับฮีโร่ตัวนี้เดี๋ยวเอามาลองเล่นดูนะครับมันจะเล่นโอเคหรือเปล่า Rune item ก็ออกของมั่วๆประมาณนี้เลยนะครับเป็น ID สำรองที่ผมเอามา test นะครับผม การโหลดเข้าเกมหรือการจับคู่ก็อยู่ในกลางๆนะครับไม่ค่อยไวไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะครับเรียกว่าตามเพื่อนได้นะครับผม แต่สำหรับผมนี่การจับคู่นี่ถือว่าช้านะถ้าเป็นมือถือบางรุ่นนะครับผมจะจับคู่ได้เต็มร้อยอ่ะไม่กี่วินาทีอ่ะผมเต็มร้อยเลยนะครับถ้าเป็นรุ่นสูงๆนะครับผม ตอนนี้ใช้เน็ต10 เมกเดือนละ200 บาทนะครับในการทดสอบนะครับผม ถ้าเป็นเน็ต1เมก4เมกก็อาจจะจับคู่ช้ากว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเวลาเข้าเกมนะครับผมก็อาจจะมีสะดุดประมาณนิดหนึ่ง ครับเดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูกันตาที่2นะครับ ตานี้เป็นตาที่2นะครับผมไปทดสอบตาแรกมาก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวลงมาเลนล่างนะครับปรับแสงสว่างประมาณนี้เลยนะครับผม frame rate ตอนนี้อยู่ที่30 frame rate นะครับ เวลาที่ไม่ค่อยได้บวกตี creep monster ต่างๆทั่วไปนะครับผม ตอนนี้มาอยู่กับเทลแอนนัทนี่ มีพิมพ์บอกให้ไปอยู่เลนกลางด้วย การซื้อ item อะไรก็กดใบอยู่นะครับผมใบปกติเลย คือมัน snap 450 เก่าก็จริงนะครับแต่ว่ามันได้มาเพิ่มเป็นแรม4นะครับ คือมันได้แรม4มานะครับผม ถ้าเป็น 450 รุ่นเก่าที่อยู่ในมือถือรุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นแรม2แรม3เลยการประมวลผลอะไรมันก็อาจจะช้านะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เกมแบบ มันแหลกมันกระตุกอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับในมือถือรุ่นเก่าๆอ่ะ นะครับแต่ตัวนี้มันได้มาเป็นแรม4เคนะครับตอนนี้มาอยู่เลนกลางนะครับผม มองไม่เห็น frame rate เอ้ย ลิงจะทุบ ให้ได้เลยนะครับผม
Has been defeated.
มีการแจ้งเตือนราคารักษาความปลอดภัย ป้ายแจ้งเตือนนี้บังมิดเลยนะครับผม การทัชสกรีนก็ถือโอเคนะครับถ้าเล่นพวกเกม ROV เกมไม่ต้องใช้การกดมุมมองเยอะนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกเกม Free Fire กับ PUBG อ่ะมันเล่นไม่ค่อยโอเคนะครับในเรื่องของการกวาดหน้าจอการทัชสกรีนนะครับ ถ้าเกมที่ไม่จำเป็นต้องใช้การกวาดหน้าจอเยอะๆจะเล่นเกมได้ดีนะครับ แต่ก็อย่างว่าเลยมันเป็นมือถือราคาเปิดตัว 3,900 เองอ่ะทุกคน ได้สเปคขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ Samsung ให้สเปคมาขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นน้อง A02 อ่ะโอ้โหเล่นเกม Free Fire แทบไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เล่นเกมได้ขึ้นมาดีหน่อยนะครับดีกว่าเยอะหน่อย นะครับ ช่วงไปปลายเกมแล้วนะครับก็ ครับมีความร้อนนิดหน่อยนะครับผม
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender. There is no stopping me.
เท่าที่สังเกตนะครับก็จะเป็น frame rate อยู่ที่ประมาณ 25 frame rate นะครับที่ drop ลงไปตอนนี้เมื่อกี้เลยนะครับที่เวลาบวกเยอะๆหน่อยนะครับผม ก็ไม่เยอะนะก็ drop ไม่เยอะนะครับผม25 frame rate นี่โอ้โหถอยก่อนนะครับผมแทวแอนนาร์มา น่าจะสู้ไม่ไหวนะครับผมเกมนี้น่าจะแพ้เนาะ มันมีหลุดหนึ่งคนเอง
An ally has been defeated.
โอเคนะครับผมก็น่าจะสู้ไม่ไหวนะครับเกมนี้น่าจะแพ้นะครับผม มันมีหลุดหนึ่งคนอ่ะแวนมาดิครับแวน
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ช่วงบวกคนเยอะๆหน่อยน่าจะตกลงไปประมาณ 22 frame rate นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 22 frame rate นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอาการกระตุก lag ใดๆนะครับผม คือมัน frame rate drop เฉยๆอะนะครับ แต่ว่าความรู้สึก lag กระตุกไม่มีนะครับ ก็เล่นได้ปกติเลยนะครับผม ผมว่าก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะครับ ถ้าเยอะนี่คือ 15 14อ่ะ 15 16 แบบเนี้ย ถือว่าเยอะนะครับผม ถ้าไม่ต่ำกว่า 20อ่ะ ผมว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็คิวไป 4 คิวนะครับผม 16 นาทีนะครับ ทดสอบเกม แล้วก็เดี๋ยวทดสอบแบตเตอรี่ให้ดูด้วยนะครับ ว่าแบตเตอรี่มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เล่น 2 ตาติด ตานี้เป็นตาที่ 2 นะครับผม ภาพกราฟิกก็โอเคนะครับ ปรับสุดได้ประมาณนี้เลยนะครับผม
Ally has been defeated. Enemy legendary. Enemy double kill. Shut down.
วันนี้ก็มาทดสอบกับ Samsung Galaxy A02s นะครับ รุ่นพี่กับ Snapdragon 450 หรือมังกร 450 นะครับ เล่นเปล่าสุดของรุ่นนี้ประมาณนี้ได้นะครับ เล่นได้นะครับผมทดสอบมา 2 ตานะครับผม ยังพอเล่นได้เพราะว่าเหตุผลหนึ่งก็คือแรมนะครับ มันเพิ่มแรมเป็น 4 กิกขึ้นมานะครับ ก็ยังประมวลผลเล่นเกมได้ดีอยู่ ไม่รู้สึกกระตุกไม่รู้สึกแหลกนะครับ ก็ประมาณนี้เลย หลุดไป 1 คนนะครับผมก็เป็นเหตุผลที่สู้ไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เล่นเกมได้นะครับ touch screen โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ากวนมุมมองอ่ะ ถ้าเป็นพวกเกม PUBG หรือ Free Fire อาจจะไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกม Identity V ROV เล่นเกมได้โอเคนะครับ ในเรื่องของการ touch screen นะครับผม แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 77% นะครับ จาก 84% ก็ค่อนข้างไม่กินไม่เยอะนะ เพราะว่าผมเล่น 2 ตาติดนะครับ เล่นประมาณ 10 กว่านาทีอ่ะ 15-16 นาทีนะครับ ตาแรกแล้วก็ตาที่2นะครับ ส่วนตาที่2ก็ 16 กว่านาทีอ่ะ กับ 17 นาทีประมาณนี้ คือโดยรวมเนี่ยถือว่าเล่นเกมได้ดีนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A02s ในเรื่องของความร้อนไม่ถึงกับร้อนมากเท่าไหร่นะครับ มันจะรู้สึกว่ามีอายความร้อนขอบด้านข้างในส่วนของหน้าจอ แค่รู้สึกร้อนนิดหน่อยนะครับผมไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆโดยรวมราคานี้ 3,700 3,900 ก็ยังถือว่าคุ้มค่าดีนะครับ เน้นใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ